ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ เอ เอ มีโค้ดใหม่แจกถึง ห้าสิบ ยูโรโดยเงื่อนไขการใช้โค้ดนี้จะต้องมีเวล ห้าสิบ เป็นอย่างต่ำ ซึ่งเอาจริงมันก็คือ ห้าสิบ เศษยูโร แล้วก็คือ อ่า สิบยูโร ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาไปส่งกันดีกว่า เอาละ มา อ้ายขอ unique นะ unique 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 ขอ unique จะได้ unique บ้างเลย อืม อ้าย มา มา เอ้ยแต่มันก็แค่สิบยูโรเองนี่ว่ะ เออ ขอลุงก็ได้อะ หนึ่งลุงพอ โอ้ยเหี้ย สุดท้าย แม่มึงไอ้สัส โดยทั้งหมดจะมีเพียงเท่านี้ วันนี้เสียงจะแปลกๆหน่อย พอดีป่วย และสุดท้ายก็ ขอบคุณที่รับชม